สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ แฟนๆทางช่องทีวีมือถือบ่าวอีสาน หรือว่าทางยูทูบเบอร์บ่าวอีสานนะครับ อ่าจะได้นำพี่น้องเฮามา ฟังเรื่องที่ดีๆเพิ่นว่าเนาะเรื่องดีๆเรื่องของธรรมชาตินะครับของธรรมชาติ เกี่ยวแก่กับเพิ่นเอิ้นว่าสัญชาตญาณนะครับเป็นหยังจะวางซั่น มื้อนี้ เฮาสิมาเปรียบเทียบ อ่าใส่สัญชาตญาณของสัตว์หรือว่าคนเฮาเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่าวอีสานว่าบังเอิญกับแม่นหรือว่าจังไดเพิ่นเอิ้นว่าคนใจบุญ <laughs> พี่น้องคนใจบุญแม้แม้กระทั่งสัตว์ก็ยังฮู้ว่าเฮามีมีความอ่ามีความฮักต่อสัตว์สาวาสิ่งเนาะพี่น้อง เป็นหยังคือว่าจั่งซั่นเด้พี่น้องเฮามาเบิ่งเนาะบ่าวอีสานที่พามาเบิ่งครับนี่ นี่พี่น้อง แนมขึ้นเบิ่งเทิงๆนี่ สิมีสิมีฮังนก ฮังนกน้อยเนาะครับฮังนกแม่นนกอีหยังเลยบ่ฮู้คือกัน เนี่ยนก
แต่ว่าบ่เฮ็ดเพิ่นดอกให้เพิ่นฟังเบิ่งลูกเบิ่งเต้าเพิ่น
อ่านก นกนี่เพิ่นเพิ่นกำลังฟักไข่เนาะ ปกติแล้วนกคันคนเข้ามาใกล้ซั่นนี่เพิ่นสิไปเนาะอันนี้เพิ่นยังนอนเฉยเด้เดี๋ยวสิสัมภาษณ์เพิ่นเนาะเพิ่นสิเป็นจังไดเพิ่นมีความรู้สึกจังไดต่ออ่า เจ้าของที่มาในนี่เนาะเพิ่นเอิ้นว่าสัญชาตญาณของสัตว์ที่มีความ มีความคิดว่า คนผู้นี้ใจบุญบ่ทำลายสัตว์มีความฮักมีความเมตตาอารีเนาะจังซั่นตัวเพิ่นจังบ่ไปไส <laughs> พี่น้องเอาสิสัมภาษณ์เพิ่นซะก่อนว่าเพิ่นชื่อหยัง ตอนตรงนี้มันก็เป็นโพนแล้วตรงนี้มันก็เป็นอุ่ม อ่าขึ้นมานี่ก็จะมีฮังนกน้อยนี่เพิ่นแนมพอวออยู่นี่ อ่าปกติแล้วนกคันคนเข้ามาซ้ำนี่คันพวกที่เขามักยิงยางสติ๊กหรือว่ามักยิงหยังนี่ก็สิไปแล้วเนาะพี่น้องนี่ โอ้เห็นบ่น้อซูมเข้าใกล้ๆก็เด้ออยู่หม่องใดล่ะบัดท่านี่ห้องฮังเพิ่นก็ได้ นี่บ่เหรอ แม่นบ่เนาะ เอาบอกเฮโอ้นี่บ่ สวัสดีจ้าชื่อหยังน้อ
สวัสดีค่ะ หนูก็ชื่อว่านกนี่แหละค่ะ
โอ้เป็นจังไดคือ มานอนอยู่ห้างบ่ออกไปไสมาไสเทื่อ
โอ้ยพักไข่นี่ละจ้า พักไข่ได้สามชีหามือหกมือละละ ก็คิดว่าบ่าวอีสานเราเป็นคนใจดีฮักสัตว์ชาว่าชิง ก็เลยบ่ได้หนีไปใส่ราคาอยู่ห้างนี่ละเพิ่นมีความเมตตาจิตก็เลย อ่ะทรงงานพ่อว่าเพิ่นเป็นคนใจบุญสละค่ะจังได้ฟักไข่นี่ละค่ะ
โอ้ <laughs> นี่พี่น้อง ชื่อว่าจังไดล้อล่ะนี่ชื่อว่านางหยังล่ะนี่
โอ้ยแต่ศาสตร์ก่อนก็ชื่อว่านางจันทจรนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าเพิ่นเปิดกระเจ๊ปากแล้วก็เว้าได้ตัว อ่าคันผู้ใดมีความใจบุญเมตตาเลยนี่ก็เว้านำผู้นั้นละจ้า
<laughs> โอ้บ่ โอ้สิได้อันอ่าออกโซเชียลให้คนเฮาได้ฮู้ว่า อ่านกหนูปูปีกหรือว่า ก็มีความ ฮักลูกฮักเต้าเพิ่นว่ามีความฮักลูกฮักเต้ากตัญญู ฮักลูกเนาะแม้แต่นกก็ยังรู้จักฮักลูกฮักเต้านะพี่น้อง จังซั่นแล้วคนเฮาเกิดใหม่รุ่นเด็กน้อยคุมื้อนี้โอ้ยลางเทื่อก็เอาลูกเอาหยังไปถิ่มนำถังขยงขยะ นี่เด้อให้สะท้อนเบิ่งในเด้อนกนี่เพิ่นยังรู้จักความฮักลูกฮักเต้าเนาะ